สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนู วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงล่วงหน้าเพื่อเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะชาวธนูและท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านที่ดาวประจำตัวท่านก่อนนะคะชาวธนู ทุกท่านก็น่าจะทราบอยู่แล้วเนาะดาวประจำตัวท่านคือดาวพระพฤหัสตอนนี้พฤหัสได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษ ในภพเรือนคำว่า บุตตะค่ะและได้ตำแหน่งคำว่าราชาโชคเพราะฉะนั้นราชาโชคจึงแปลความหมายโชคลาภ ที่เข้ามาแบบง่ายๆไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองอะไรประมาณนั้นมีคนยัดเยียดให้อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงดีของชาวธนูนั่นเอง โดยเฉพาะในเรื่องของลูกน้องบริวารบุตรลูกหลานนำชื่อเสียงความสำเร็จมาให้ท่าน นะท่านจะมีความสุขมากๆกับเรื่องของบุตรหลานบริวารด้วย และก็เป็นเรื่องการลงทุนอะไรใหม่ๆของท่านได้ด้วยนะคะ ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าดาวพระราหูกุมกับท่านอยู่เนี่ยนะคะท่านก็จะได้รับการสนับสนุน ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ความสำเร็จพระเสาร์เป็นเกษตรที่ราศีกุมครองร่วมกับเจ้าของบ้าน คนที่หนึ่งคือ พระราหูนั่นเองเพราะนั้นพระเสาร์มาจากเรือนกระดุมพระกระดุมพระ สหชะจึงเป็นเรื่องของการร่วมมือนะคะเพราะฉะนั้น ชาว ธนูท่านจึงได้รับความร่วมมือแบบใหญ่ๆจากคนรอบข้างได้ง่ายๆคำว่าสหชะเพื่อนฝูงสังคม นะคะรักและเมตตาเพราะเป็นราชาโชคนั่นเอง นะ ต่อให้ดาวคู่นี้อาจจะเป็นคู่ที่ค่อนข้าง หักมุมกันอยู่มีเล่ห์เหลี่ยมกันอยู่แต่ในเมื่อเขาอยู่ภพที่ดีก็ต้องพูดในทางดี นะคะแล้วอยู่บ้านพังคารที่เป็นคู่สมพลพังคารกับพระ ราหูก็เป็นคู่ธาตุลมจึงไม่ได้เสียหายนะคะและตอนนี้พังคารก็เดินอยู่ที่บ้านพระอาทิตย์ นะคะอยู่ในภพเรือนคำว่าสุภะจึงเป็นเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงอนาคตที่ดีเกิดขึ้นให้กับ ชาวราศีธนูเพราะตัวท่านอยู่บ้านพังคารนั่นเองนะคะ พังคารก็กุมกับพระศุกร์กับพระ พุธนะคะ พระศุกร์กับพระอังคารคู่มิตรนะ คู่ ธาตุน้ำก็คือพระศุกร์กับพระพุธแต่พระพุธกับพระอังคารอาจจะคู่วิวาทะ แต่ถ้าอยู่ที่ภพที่ดีกลายเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่า active ความขยันความ alert ความตื่นตัวมากขึ้นของชาวธนูมากกว่านะคะ อาจารย์จะแปลแบบนั้นนะเพราะเป็นดาวที่ active ก็คือพระอังคารแต่ดาวที่ค่อนข้างมีเหตุมีผลและนิ่งๆและฟัง ก็คือพระฤหัสแต่พอมาอยู่บ้านพระอังคาร ตัวท่านก็จะ ไม่เหมือนเดิมก็เปลี่ยนไปอ่ะเปลี่ยนไปตามดวงดาวตาม พลังงานของ ธาตุลมอ่ะนะคะไฟ นะคะธนูธาตุไฟไปอยู่ลมก็ active อ่ะ มีโครงการเยอะต้องบอกงั้นเลยอ่ะโครงการใหญ่ๆด้วยเห็นไหมพระเสาร์อยู่เรือนพระราหูนั่นแหละค่ะท่านคาดหวังอะไรท่านก็ยังได้ความสำเร็จนะอาจารย์จะมองอย่างนี้นะคะต่อให้พระศุกร์มาจากเรือนอาริสุภะทุกอย่างแล้วค่ะมันก็ไม่ได้ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันก็ต้องเจอปัญหาบ้างเพราะพระอาทิตย์ไปอยู่เรือนคำว่ามรณะที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยแก้ไข แต่ยังไงก็มีพระเกศกระตุ้นอยู่ทำให้เกิดความสำเร็จคู่มิตรคู่ธาตุ น้ำเกิดขึ้นได้นะคะ นี่ก็คือตามดวงดาวจะให้ความหมายแบบนั้นนะคะเพราะพระพุธเนี่ย มาจากเรือนคำว่ากรรมะจึงเป็นธุรกิจกิจการหรือโครงการใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ท่านจะทำแต่ได้รับการสนับสนุน นะคะได้รับการสนับสนุนเพราะภพลาภะพระพุธนั่นเองนะคะและปัตตนิก็คือความร่วมมือพระพุธมา จากเรือนปัตตนิด้วยนะคะร่วมมือไม่ว่าจะจากคนรักของท่านจากลูกค้าท่านอย่างเงี้ยก็ได้เพื่อนฝูงนะคะก็แปลความหมายงั้นพระเสาร์เล็งพระพุธคู่สมพลนะคะอันนี้อาจจะเป็นคู่ศัตรูแต่อาจารย์บอกแล้วว่า ดูที่ภพเรือนเป็นหลักนะคะ คู่ศัตรูจะมีปัญหาเยอะที่สุดก็คือเขาอยู่ภพที่เสีย เมื่ออยู่ภพดีก็ต้องให้ความหมายที่ดีเกิดขึ้น ต่อไปนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของความรักนี่อาจารย์ว่าปังนะชาวธนู ความรักของท่านปังมากๆพระพุธเป็น มหาจักรราชาโชค ท่านจะได้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะ หรือเขาจะ คนรักอาจจะ เขาเรียกว่าเปิดร้านให้ท่าน นะคะทำธุรกิจก็ได้ด้วยนะปัตตนิ กรรมสุภะเห็นไหมได้รับการสนับสนุน หรือท่านคบหามานาน ถูกเปิดตัว ไปถึงครอบครัวอีกฝ่าย นะคะ พันธุ ดาว พระราหูมาอยู่เรือนบุตตะเห็นไหมคะได้รับความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ดาวพฤหัสได้ด้วยเห็นไหมความรักเด่นขึ้นมาเลยใครที่คุยกันมานานนี่มีความชัดเจนมากเลยใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วก็ยิ่งดีมากยิ่งขึ้น คนโสดก็ต้องมีคนดีๆเข้ามาและปังมากๆอะไรประมาณนี้ตามดวงดาวเลยค่ะ นะตามดวงดาวเลยปัตตนิเนี่ยท่านมีเสน่ห์มาก ในช่วงแบบนี้ ท่านมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะชาวธนู อยู่ที่ท่านเลยจะตัดสินใจเลือกใครสำหรับคนโสดนะ อาจารย์ว่ามีช้อยเข้ามาให้ท่านเลือกอย่างแน่นอนหลายคนอะไรประมาณนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจ ชาวธนูโอเค พอถึงวันที่18ดาวย้าย2องค์คือพระอังคารกับพระอาทิตย์ค่ะพระอังคารเดินมาที่ ราศี กัน พระอาทิตย์ก็เข้าบ้านตัวเองราศีสิงห์ก็ได้ตำแหน่งเกษตร นะ ตอนนี้ก็ยิ่งปังมากกว่าเดิมอีกนะ ตั้งแต่วันที่18สิงหาคมปังมากกว่าเดิมอีกสำหรับชาวธนู ถึงแม้ว่าช่วงนั้นท่านจะเดินดาวธนุรักท่านเดินมนตั้งแต่13สิงหาถึง28สิงหาเดินมนก็คืออาจจะอะไรล่าช้าไปนิดนึงเฉื่อยไปนิดนึง แต่นั่นแหละก็จะไปมองพระหัสเดินเฉื่อยอะไรอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องดูดาวดวงอื่นที่กุมอยู่นะพระราหูก็กุมอยู่ก็ย่อมมีอิทธิพลถ่ายพลังงานมาที่พฤหัสพฤหัสอยู่บ้านพระอังคารก็ได้รับอิทธิพลจากพระอังคาร พระอังคารเป็นดาว active อยู่แล้วไม่ได้เดินมีปัญหาในช่วงนี้ พระอังคารมาอยู่บ้านพระพุธ นะคะมาอยู่บ้านพระพุธใน ความหมายพบคำว่า กรรมะจึงเป็นเรื่องของงานความรับผิดชอบ ที่ชาวธนูจะต้องทำให้สำเร็จ พระพุธไปอยู่เรือนสุภะคือชื่อเสียงความสำเร็จนั่นเอง และกุมกับดาวพระศุกร์ที่มาจากเรือนลาภะ อริลาภะ สำเร็จไหมสำเร็จค่ะคู่ธาตุน้ำคู่สมพลคู่วิชาการ พระพุธก็มาจากเรือนคำว่าปัตตนิจึงได้รับความร่วมมือช่วยเหลืออยู่นะคะ พระพุธอาจจะพัก แต่ก็ไม่ได้เสียหายเพราะมีดาวตัวช่วยนั่นแหละอาจารย์จะมองที่ ดาวถึงกันนะคะเขาก็จะดึงดาวที่พลังอ่อนแอลงเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ในระดับหนึ่ง นะคะมันต้องดีขึ้น นี่ก็คือความหมายของดวงดาวที่จะให้ผลกับชาวธนู พอวันที่27เนี่ยดาวพระศุกร์ท่านจะเดินย้อนกลับไปที่ราศีกรกฎนะ ก็ได้ตำแหน่งคำว่าราชาโชค ได้ราชาโชคกุมกับพระ พระเกศ ที่พบคำว่ามรณะ พอเป็นมรณะก็อาจจะแปลหนึ่งนะถ้ามองดีพระศุกร์มาจากเรือนนะอาริมรณะเอาใครที่เป็นศัตรูกับท่านคิดร้ายกับท่านก็ ยิ่งมีพระเกศกุมอยู่โอ้โหท่านอย่าแช่งใครเชียว เขาจะเป็นไปตามปากของชาวธนูได้เลยอะนะก็จะเป็นแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็คือศัตรูแพ้ภัยอะไรที่มีปัญหาจบเคลียร์ ประมาณนี้เกิดขึ้นค่ะสำหรับชาวธนู เพราะฉะนั้นพระศุกร์เดินมาตรงนี้ก็ไม่ต้องไปหวั่นวิตกอะไรนะคะ ก็ยัง ให้คุณกับชาวราศีธนูค่ะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ